ยินดีต้อนรับเข้าสู่ zeezzeaz Channel และนี่คือ MiXRR Today กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น เหตุผลหนึ่งเลยฮะ ที่
มัน
รถไม่ค่อยจะหยุดให้กับคนข้ามทางม้าลายครับ ก็คือไหลตามๆกันไปฮะ
มันต้องกั้นตรงไหนวะ
อย่างเช่นแบบว่ารถที่อยู่ซ้ายเงี้ย
มีแค่ตรงนู้นมีแค่ตรงนี้
ไม่ได้จอด ไอ้รถที่ตามมาครับเลนกลางเลนถัดไปอ่ะมันก็มันก็คงจอดไม่ได้หรอกนะฮะเออเพราะรถมันไหลมาแล้วนะครับ แล้วก็มองไม่เห็นด้วย
เก็บแป๊บ
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีคนเปิดให้ล่ะฮะยังไง
เก้งลงมาได้ด้วย
เลนซ้ายมีรถจอดให้คนข้ามแล้ว เลนถัดมาเขาเหล่านั้นจะจอดให้ไหม มาดูคลิปนี้ฮะ
ตามนั้น ไฟก็ไม่ได้แดง มาดูกันนะครับว่า มันจะมีคนจอดให้พวกนี้ข้ามไหม ดูดู <sighs> ไม่มีหรอก
ตามนั้นเลยฮะ
มาดูกันนะครับว่า
ไม่มีใครจอดแล้วครับโอ้
มันจะมีคน
เอาอะไรมากกับบ้านเราครับผม
จอดให้พวกนี้ข้ามไหม
ประมาณนี้ครับสำหรับ MiXRR Today ในคลิปนี้ฮะ
ดูดู
วันนี้ผมและพี่แมวดูก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี